มันขำยังไงมันจะขำยังไงออกอะ
อ่ะเอาเลยนะ 3 2 1
อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรโฟกัสจะเอาเงินไปทำอะไรอะ
เฮ้ย
ฮะ อะไรเนี่ย อุ้ยโฟกัสเป็นบ้าไปแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
โอ้ยซ่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ไหทองคำ เฮ้ยต้องมีอะไรซ่อนไว้ในนี้แน่เลยพี่ลองดูดีกว่า ไม่มีอะไรนี่นาเฮ้ยอย่าบอกนะว่า ต้องถู3 ครั้ง จะมีตัวสีฟ้าออกมา ขอพรได้3 ข้อ นั่นมันอะไรดินปะ นั่นมันจินนี่นี่ไม่ใช่เฮ้ย แต่มันแปลกนะเราว่านะเอาไปให้โฟกัสดูดีกว่า เอ้าอะไรไงโฟกัสนั่งอยู่นั่น เฮ้ยนี่โฟกัส
อะไรพี่ฟิล์ม
ดูอะไรนี่
อะไรอ่ะพี่ฟิล์ม
นี่ดูสิโฟกัสเนี่ยไหทองคำพี่ไม่รู้นะว่าใครเนี่ยเอาไว้ข้างนอกอะแต่แบบมันแปลกดีนะเนี่ยพิมเลยมาให้กัสดูอะ
ใช่พี่ฟิล์มมันแปลกดีนะดูสิพี่ฟิล์มสีก็สวยด้วย โฟกัสว่านะน่าจะเป็นของพ่อแหละพี่ฟิล์มพ่อน่าจะซื้อมาตกแต่งบ้านแหละพี่ฟิล์ม
เออน่าจะใช่นะเพราะพ่อเนี่ยชอบซื้อของมาแต่งบ้าน งั้นพี่เอาไว้ตรงนี้นะโฟกัส
อ๋อได้พี่ฟิล์มได้
เผื่อพ่อมาก็ให้พ่อเลย
โอเคได้พี่ฟิล์ม
งั้นเดี๋ยวไปเล่นเกมละ
โอเคพี่ฟิล์ม เกมต่อดีกว่า เล่นเกมเบื่อละงั้นดูอะไรสนุกสนุกใน YouTube ดีกว่า อ่ะอันนี้แหละ นี่ <laughs> ตลกจังเลยคลิปยายตึงเนี่ย <laughs> เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ยเมื่อกี้ เสียงในคลิปหรือเปล่า คงไม่มีหรอกมั้ง ดูต่อดีกว่า <laughs> เอ๊ะ เสียงอะไรอีกแล้วนะได้ยิน2 รอบแล้วเนี่ย เอ๊ะ อะไรอยู่ในไหหรือเปล่าเนี่ยลองดูสิ หูตังเยอะแยะเลยอะใครเอามา ใส่ไว้เนี่ยเอ๊ะ แต่เมื่อกี้ที่เราดู ยังไม่มีตังค์อยู่นี้เลยนะ ดูอีกรอบสิ มีจริงด้วยงั้นเรียกพี่ฟิล์มดีกว่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
อะไรโฟกัสมีอะไร
เฮ้ยพี่ฟิล์มมาดูอะไรนี่เร็ว
อะไรอะโฟกัส
ดูสิพี่ฟิล์มอยู่ดีก็มีตังค์อยู่ในไหทองคำเต็มเลยอะเมื่อกี้โฟกัสดูคลิปตลกกับพี่ฟิล์มแล้วมาได้ไงก็ไม่รู้ดูสิ
อุ้ยจริงด้วยอะโฟกัสแอบเอาแต่ปะเนี่ย
โอ้พี่ฟิล์ม เฮ้ย
จะหลอกฟิล์มฟิล์มโตแล้วโฟกั่สฟิล์มไม่เชื่อกันหรอก
ไม พี่ฟิล์มเมื่อกี้โฟกัสดูอยู่อะตัวโฟกัสก็ยังไม่มีตังค์เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ยดูดิเต็มเลยเนี่ย
เออจริงด้วยอะเฮ้ย โฟกัสบอกว่าโฟกัสเนี่ยนั่งดูคลิปตลกแล้วพอขำ
ฮะ
เงินมันก็ออกมาโฟกัส
ก็ใช่สิพี่ฟิล์ม
อย่าบอกนะว่าไหนี้มันเป็นไหวิเศษอะไหทองคำวิเศษ
เออ
อย่าบอกนะว่าถ้าเกิดเราขำมันจะมีเงินออกมา
อุ๊ย
อุ้ย
จริงด้วยพี่ฟิล์มงั้นสงสัยว่าโฟกัสต้องขำแบบว่า <clears throat> เยอะๆแล้วมั้งถึงแบบเงินจะออกมาเยอะๆเลยอะ
เฮ้ยลองดูโฟกัสถ้าเกิดโฟกัสแบบว่าขำแบบว่าเรื่อยๆนะเงินอาจจะเต็มนี่เลยก็ได้
เอาเลยนะ เอาเลยนะ
เราก็จะมีเงินไปซื้อขนม
เอายัง
เราก็จะมีเงินไปทำอะไรมากมายเพราะฉะนั้น
แล้วก็
เราจะมีเงิน
นั่นแหละ
เราก็ต้องขำไง
ช่วยโฟกัสขำหน่อยได้ไหม
ฮะ
ช่วยโฟกัสขำหน่อยได้ไหม
มันขำยังไงมันจะขำยังไงออกล่ะ
อ่ะเอาเลยนะ3 2 1
อะไรเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
อุ้ย โอ้ my god
เงินเต็มเลยอ่ะ
โฟกัสจะเอาเงินไปทำอะไรอะ ฮะ อะไรเนี่ย อุ้ยโฟกัสเป็นบ้าไปแล้ว แล้วเอาเงินไปทำอะไร
ไม่ขำต่อแล้วนะไม่ไหวแล้ว
เอาพักก่อนพักก่อน
พี่ฟิล์มดูสิได้เงินมาจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ย นั่นสิ
โอ
กำลังหยิบออก้มาสิ อุ้ยแบงค์ร้อยแบงค์20กี่บาทแล้วเนี่ยกี่บาทแล้วเนี่ย
โหพี่ฟิล์มโฟกัสว่าแค่นี้เราก็รวยแล้วนะแค่ขำเองเนี่ยโอ้
โอ้ โหโฟกัสเงินเยอะแยะเลยอ่ะเฮ้ยเอามาแบ่งฟิล์มมั่งสิ
ใช่ อะไรนะ
เอามาแบ่งฟิล์มมั่ง
อะไรนะ
เอามาแบ่งฟิล์มมั่ง
โอ้พี่ฟิล์มโฟกัสไม่ให้หรอกพี่ฟิล์มอยากได้นะพี่มันก็ไปขำเอาเองเถอะเพราะโฟกัสอะเจ็บคอแล้วตอนนี้โฟกัสไม่ไหวแล้ว
โอ้ เอ้า แบ่งฟิล์มมั่งแบ่งฟิล์มมั่งสิฟิล์มอุตส่าห์ไปเจอไหมาเนี่ย
No no เอ้าก็พี่ฟิล์มมาฝากโฟกัสเองอะ
ก็ใช่ไงมาให้กันอ่ะอ้าว
เอาไปขำเอง เจอกันบ๊ายบายนะ
ขอนิดนึงโอ้โห
No
ก็ได้
รวยแล้วเรา
ขำยังไงเนี่ย เราขำไม่ค่อยออกด้วย อุ้ยเงินนี่ไม่เหลือสักบาทเลยเอาไปหมดละ ทำไงดีเนี่ยขำไงดีอะ อ๋อ
ผมพี่ฟิล์มทำไมของพี่ฟิล์มเนี่ยขำแม่งเชียว
อะไรอะโฟกัสก็ไม่ขำไม่ออกเนี่ยเฮ้ยมีเสียงเงินด้วยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
บาทเดียวเองอะโอ้อะไรเนี่ย โอ้โห
พี่ฟิล์มก็ขำต่อดิให้กับพี่ฟิล์มขำก่อนมันก็จะได้หลายๆบาทไง
โอเคโอเคโอเค เปิดอะไรฮาๆดูแล้วกัน ไอเด็กคนนี้นี่มันขำมันน่าขำจริงๆเลยเนี่ยโอ้ยใครเนี่ยโอ้ โอ้โห โหเฮ้ยหน้าเหมือนเราเลยอะ บ้าไปแล้ว เฮ้ย เงินมายังเนี่ยโอ้ยมีขำไปซะเยอะเลยนะต้องมีเงินเยอะอะแบงค์พัน ฮะ อุ้ย22 บาทเองเหรอ เฮ้ยทำไมให้น้อยจังอะเฮ้ยถึงว่าเราขำไม่สนุกพอเหรอ โหยเมื่อกี้เราก็ขำคอโยกเนี่ยปอดโยกแล้วเนี่ยให้ตายเถอะทำไงดีเนี่ย โอ้ยเฮ้ย คิดอะไรดีๆออกแล้ว แน่ นี่โฟกัส
อะไรพี่
จ้างขำ20
ไม่
เร็ว
ไม่ค่ะพี่ก็ขำเองสิ
ๆขำไปแล้วเมื่อกี้มันขำแทบจะบ้าตายแล้วไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
โอ้ย โฟกัสขำจนเสียงจะแหบอยู่แล้วเนี่ย
เร็วๆช่วยหน่อย
No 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 no
ช่วยหน่อย ไม่ยอมใช่ไหมได้งั้นต้องเจอแผนนี้ โฟกัส
อะไร
โฟกัสขำไม่หน่อย
ไม่
ถ้างั้นก็นี่เลย จีจักรจี จิ้มจิ้ม
อยู่ได้แล้ว
เฮ้ย เสียงเงินเข้าให้แล้วเฮ้ยดูสิ โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะพี่ลองดูดีกว่า
อะไรไปไหนพี่พิม
ดูสิเท่าไหร่เนี่ย เอ้าไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โห อุ้ยรวยแล้วเรา โอ้
โหพี่ฟิล์มอะไรเนี่ยใช้โฟกัสหัวเราะทำไมเนี่ยโฟกัสเป็นคนหัวเราะเงินทั้งหมดนั่นก็ต้องเป็นของโฟกัสพี่ฟิล์มเอามาเลยนะ
โอ้ยรวยแล้ว
เอาเงินมาเลยพี่ฟิล์ม
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ไม่
เอามาพี่ฟิล์ม
ไม่ ไม่ให้ไม่ให้โอ้ย
โฟกัสเป็นคนขำให้พี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็ต้องเอามาสิ
ทำไมก็พิมพ์จ้างโฟกัสไปแล้วที่พิมพ์ให้20ของโฟกัสให้ไปไง
เอ้านี่มันเงินของโฟกัสไม่ใช่เงินของพี่ฟิล์มอะพี่ฟิล์มก็เอามาสิ
เออที่พิมพ์ใช้ตังค์20 บาทโฟกัสจ้างโฟกัสพิมพ์จ้างไปแล้วนั่นกันไหม
พี่ฟิล์ม เอามา
ไม่ของฟิล์มอันนี้
โอ้ก็ได้พี่ฟิล์มคอยดูเลยนะ
<laughs> รวยแล้วเอาไปซื้อของโอ้ โห เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าอุ้ยไหนี้นี่มันดีจริง เอาเก็บไว้ดีกว่า ใส่ไว้ก่อน อุ้ยกันงอนแล้ว เอาแค่นี้พอ ไปดีกว่าไปแล้ว
อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยพอได้เงินแล้วก็หนีไปเลยอ่ะ พี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์มโฟกัสเป็นคนขำให้แท้ เจ็บคอก็เจ็บคอพี่ฟิล์มไม่ได้ขำสักนิดเลย